ตัวเตานี้นะคะ สามารถใส่แผ่นกระจายความร้อนได้นะคะ แต่ว่าในชุดไม่มีนะคะ ถ้าต้องการแผ่นกระจายความร้อนเพิ่มก็สามารถแจ้งเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับสูตรที่ต้องใช้แผ่นกระจายความร้อนนะคะ ขยับแล้วก็ยิง ไฟติดแล้วนะคะ เตาขนมไข่ค่ะ เป็นเตาขนมไข่รุ่นบังลมเหล็กนะคะ ขนมไข่พิมพ์ของเราเป็นลายรวม เดี๋ยวเอาพิมพ์ให้ดูนะคะ ตัวฐานนะคะ จะเป็นตัวฐานเดียวกันกับเตาขนมครกค่ะ บังลมตัววงกลมนั้นเป็นเหล็กนะคะ เหล็กชุบสีด้านในเป็นไส้ แรงดันต่ำค่ะ หรือจะเอาไปใส่แรงดันสูงได้นะคะ ตัวนี้พิเศษก็คือเขาสามารถใส่กับหัวปรับได้ทั้งสูงแรงดันสูงและก็แรงดันต่ำนะคะ เดี๋ยวขอดู ตัวฐานแก๊สก่อน นะคะ ดูว่าในชุดนี้เราให้อะไรไปบ้างนะคะ ได้บังลม1ชิ้นนะคะ ไส้ C30 นะคะ ด้านใน สีเขียวๆนี้นะคะ แล้วก็ไปพร้อมกับวาล์วเราเลือกมาให้จะเป็นวาล์วหมุน เป็นการหมุนปรับไฟนะคะ หมุนใช้งาน เหมือนกับวาล์วเตาขนมรุ่นบังลมนะคะ ระยะยาวก็มีอะไหล่นะคะ นี่แบบนี้นะคะ ใส่บริเวณนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็น็อต2ตัวไปแบบนี้นะ เดี๋ยวให้ช่างใส่ให้ดูค่ะ นะคะ ด้านใน ใส่น็อตยึดหัวแก๊สให้ เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ใช้งาน แล้วก็สามารถตั้งบนโต๊ะใช้งานแบบนี้ได้เลยนะคะ โต๊ะก็ขอให้เป็นโต๊ะเหล็ก โต๊ะอลูมิเนียม โต๊ะสแตนเลส ทนความร้อนนะคะ ก็สามารถวางบนโต๊ะแล้วก็ใช้งานได้เลยนะคะ เราจะวัดตัวบังลมเหล็กของเราให้ชมนะคะ บังลมของเราปาก 12 นิ้วครึ่ง ปาก 13 นะคะ เพราะว่าสามารถใส่กับพิมพ์นะคะ ตั้งแต่ 12 หรือ 13 นิ้วได้นะคะ ตัวนี้เป็นพิมพ์ขนมนะคะ พิมพ์ขนมเป็นพิมพ์เหล็กนะคะ พิมพ์เหล็กยังไม่ได้เผา เราเลือกเป็นลายรวมก็คือจะมีลายเม็ดมะยมแล้วก็ลายมะเฟืองนะคะ ในแผ่นเดียวนะคะ ก็คือพิมพ์แบบนี้จะมีแบบ เม็ดมะยมอย่างเดียว หรือว่ามะเฟืองอย่างเดียวนะคะ แต่เราเลือกเป็นลายรวมให้ลายรวมก็จะราคาสูงกว่าแยกลายนั่นเองนะคะ เราเลือกเป็นแบบนี้ให้นะคะ วัดขนาดพิมพ์นะ พิมพ์ 12 นิ้วนะคะ วางพิมพ์ ด้านบนแก๊สให้ชมด้วยนะคะ วางในลักษณะนี้นะคะ เวลาที่ใช้งานค่ะ เวลานั้นเราก็เอาแป้งหยอดในพิมพ์ ไล่มาเลยค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ ในชุดก็จะได้ฝา1ใบด้วยนะคะ ฝาเป็นฝาสแตนเลสนะคะ ฝาสแตนเลสงานของเรา ไปแบบนี้เลย แล้วก็ถ้าเป็นชุดที่มีชุดสายนะคะ ก็จะได้รับชุดสายไปด้วยนะคะ ชุดสายสำหรับเตา1ตัวนั่นเองนะคะ สาย1เส้นความยาว 1.5 เมตรนะคะ หัวปรับแรงดันนะคะ รุ่นเกลียวทองเหลืองแล้วก็กิ๊บ2ตัวแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือครบชุดเลยนะคะ จะมีเป็นชุดเตาอย่างเดียวนะคะ ชุดเตาพร้อมกับชุดสายแบบนี้นะคะ ก็สามารถเลือกได้ตามความสะดวกนะคะ เดี๋ยวเราจะต่อไฟให้ชมนะคะ ต่อสายแก๊สว่าวิธีใช้งานไม่ยากค่ะนะคะ จากได้รับของแล้วนะคะ ให้ต่อตามวิธีนี้ได้เลยนะคะ ใส่วาล์วก่อนนะคะ ขณะที่ประกอบนะคะแนะนำให้วางนะคะ เตาไว้บนโต๊ะนะคะ บนที่ราบในลักษณะที่พร้อมใช้งานนะคะ ให้วางกับโต๊ะนะคะ แล้วเราก็ประกอบนะคะ เราจะได้รู้ตำแหน่งที่เตาอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วหรือยังนะคะ ใส่วาล์วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่ามีน็อต2ตัวตรงนี้นะคะนะเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะต่อเข้ากับถังแก๊ส ใช้กับถังได้ทุกไซส์เลยนะคะ ถ้าใส่กับปิกนิกให้ใส่หัวแปรงนะคะ แล้วก็เอาหัวปรับนะคะ หมุนเข้ากับเกลียวของถังแก๊สค่ะ ใส่ได้กับถังทุกไซส์นะคะ เล็กกลางใหญ่ใช้ได้หมดค่ะใส่หัวปรับเรียบร้อยแล้วก็ต่อกับสาย ตัวนี้เป็นสายความยาวจริงที่เราให้ไปนะคะ ความยาว 1.5 เมตรค่ะ สาย1เส้นนะคะ ใส่กิ๊บรัดสายแก๊สแล้วก็อีกฝั่งมาต่อเข้ากับวาล์วเตาขนมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อสายเสร็จแล้วเราก็เปิดไฟได้เลยค่ะ ลองเปิดแก๊สได้เลยนะคะ ในการเปิดแก๊สให้เราใช้ปืนยิงแก๊สจุดไฟนะคะ แล้วก็หมุนนะคะ หมุนที่ วาล์วเปิดแก๊สซ้ายขวาแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ได้เลย หมุนขยับแล้วก็ยิงไฟติดแล้วนะคะ เราจะพา ปรับไฟนะคะ เวลาที่เราปรับไฟเราปรับตรงบริเวณนี้ค่ะ นะคะ ตัวนี้ถ้าใส่เข้าไปแล้วนะคะ เขาอาจจะมีการเหลื่อมหรือว่าไม่เสมอกันนะคะ ตัวนี้ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติค่ะ ปรับแก๊สให้ดูด้วยนะคะ ปรับตรงบริเวณปรับลมตรงนั้นค่ะ ในครั้งแรกนะคะ หลังจากนั้นถ้ามันได้ไฟที่สม่ำเสมอแล้วเราก็ไม่ต้องไปปรับอีกนะคะ ปรับแค่รอบเดียวก็พอค่ะ ก็ตั้งไว้ตรงจุดนั้นเลยนะคะ หลังจากนั้นเวลาที่ใช้ เราก็แค่ ปรับ ตรงบริเวณวาล์วนะคะ หมุนซ้ายขวาเท่านั้นนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ควบคุมด้านในนะคะ วงด้านใน ตรงนี้ก็ควบคุมวงด้านนอกค่ะ ช่างปิดให้ดูด้วยนะคะ เวลาปิดนะคะ บิดให้สนิท บิดให้สนิทแบบนี้เลยนะคะ ทุกครั้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือเตาขนมไข่นะคะ เตาขนมไข่แก๊สนะคะ เน้นเป็นการทำขนมไข่นุ่มนะคะ เพราะว่าเราไม่ มันจะมีเตาขนมไข่รุ่นที่เป็นแก๊สบนล่างนะคะ แบบนั้นก็จะทำขนมไข่กรอบได้สุกกรอบแบบ หน้าหลังสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็จะมีขนมไข่อีกแบบนึงนะคะ เป็นขนมไข่โบราณก็คือเป็นขนมไข่นุ่มนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถหยอดแป้งแล้วก็ปิดฝานะคะ แล้วเปิดออกมาก็คือแบบสามารถ ทานได้เลยเป็นขนมไข่นุ่มนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็แล้วแต่เทคนิคแล้วแต่สูตรของผู้ใช้งานเลยนะคะ สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ ถ้าถูกใจนะคะ สามารถแคปภาพไว้แล้วติดต่อเรามาได้เลยนะคะ เรามีแยกจำหน่ายทุกชิ้นนะคะ แล้วก็สำหรับ ตัวเตานี้นะคะ สามารถใส่แผ่นกระจายความร้อนได้นะคะ แต่ว่าในชุดไม่มีนะคะ ถ้าต้องการแผ่นกระจายความร้อนเพิ่มก็สามารถแจ้งเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับสูตรที่ต้องใช้แผ่นกระจายความร้อนนะคะ แต่ว่าในชุดไม่มีให้นะคะ สามารถซื้อเพิ่มเติมได้ค่ะ ตามความสะดวกนะคะ ก็แล้วแต่ว่า ผู้ใช้งานต้องใช้แผ่นกระจายความร้อนหรือไม่นะคะ พิมพ์เอาไปเผาก่อนนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใช้งานค่ะ พิมพ์ยังไม่ได้เผาค่ะ เป็นพิมพ์ใหม่นะคะ เผาแล้วสีของเขาก็จะเข้มขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยเริ่มต้นทำขนม ถ้าซื้อยกชุดแบบนี้นะคะ เราก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานเบื้องต้นให้มีใบรับประกันให้ค่ะ ระยะยาวก็สามารถซื้ออะไหล่นะคะ จำพวกวาล์วแล้วก็ไส้แก๊สด้านในนะคะ ซื้ออะไหล่ในราคาสมาชิกนั่นเองนะคะ ค่ะถูกใจแคปภาพไว้นะคะ แล้วติดต่อเรามาได้เลย ทางเรามีบริการจัดส่งให้ถึงบ้านค่ะ